สัปดาห์นี้กับการค้นหาแชมป์กลุ่มเพชรสีขาวที่ประกอบไปด้วย 2 ศิลปินยอดฝีมืออย่างเต้ย จักร์รินท์และเชน คเชน
แต่ในรอบเพลงยุคใหม่อ้ายเคยได้300เด้อครับ
อันนั้นมันรอบที่แล้วครับผม อันนี้เขาแข่งซีซั่น 2อยู่ครับ
หลวงปู่ทวดเหยียบใจ ใจพี่สายผ่องแผ้ว เบิดแล้วบ่ฮัก เว้าสู่อายฟัง แน่
ฉีดยาให้ฉันตายไปเถิดหมอ ว่าอ้ายเสียเจ้าไปหรือยัง ใจเพมังไปทางเขาแล้วบ่
มวยถูกคู่จริงๆเลยนะ
มันสะใจอ่ะ
แซ่บดีครับ
ศึกครั้งนี้ใครจะเป็นผู้ชนะเพื่อก้าวเข้าสู่รอบไฟนอลเพชรตัดเพชรซีซั่น 2 วันอาทิตย์นี้ 6 โมงเย็น